สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา วิธีการวัด เช็คฟิวส์นะครับ นี่ครับฟิวส์ ตัวนี้จะเป็นของ ไมโครเวฟนะครับ ฟิวส์เซรามิกตัวนี้นะครับ ว่าขาดไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดแบบไหนเช็คยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวเทียบนะครับ เป็น แบบหลอดแก้วนะครับ ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะ อยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์เอามาเทียบดูนะครับว่า ขาดแบบไหน ขึ้นแบบไหนไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นของไมโครเวฟนะครับ ตัวนี้เป็นแปดแอมป์ครับ ตัวนี้ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ปรับมิเตอร์ไปย่าน คูณ สิบ เค นะครับ นี่ครับ ก็วัดตัว กระปุกแก้วก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับ นี่ครับ คือไม่ขาดนะครับ คือฟิวไม่เสียครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ วิธีการวัดฟิวนะครับ นี่ครับ มิเตอร์จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าวัดได้นะครับ มาดูตัวนี้ครับ อ่าไม่ขึ้นเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับแปลว่าเสียนะครับ ขาดวงจรนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัวนี้วัดดูครับ เนี่ยครับไหม เนี่ยขึ้นครับ เนี่ยครับ นี่คือดีครับ ตัวนี้คือเสียนะครับ นี่ครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะ เป็นประโยชน์นะครับแก่หลายๆคนนะครับที่ยัง ไม่รู้นะครับว่าฟิวขาดไม่ขาดแบบไหนนะครับก็ ใช้มิเตอร์แบบนี้นะครับ แบบอนาล็อกนะครับมาวัดดูนะครับ ตัวนี้คือใช้ไม่ได้แล้วครับตัวเซรามิกสีขาวครับ แต่ตัวนี้เป็นหลอดแก้วนี่ใช้ได้ปกติครับไม่ขาด นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง ซ่อมเองนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ